วันนี้เราจะมาแชร์นะครับ แชร์งานที่มอบหมายชิ้นนี้ นะครับ หน้า194นะหน้า194วิธีการทำ นะครับ การทำ อันดับแรก ไปที่ new ก่อนนะครับ new เข้าไป new เข้าไปที่ part แล้วเข้าไปที่โอเค นะครับเข้าที่โอเค รอสักพักหนึ่ง รูปนี้นะเดี๋ยวเราจะ เฉลยกัน เราก็มาเปิดที่ Front Plane นะครับ Front Plane คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เข้าไปที่สเก็ต นะครับเข้าไปที่ลายนะครับ ลากเส้นตรงนี้มาก่อนนะครับลากเส้นมา ลากเส้นมาพอประมาณนะครับ ลากขึ้นไป ซ้ายทีขวาทีแล้ว select ออก เข้าไปลายอีกหนึ่งครั้งนะครับเข้าไปลายอีกหนึ่งครั้ง ทำเส้นนี้มาอีกหนึ่งเส้น นะครับ ไปสมัคร เพื่อทำองศาตรงนี้ให้มันก่อนนะครับ แบบกำหนดมาให้เราทำองศาตรงเนี้ย135นะก็ใส่135ไปเครื่องหมายถูกไปซะ ส่วนความยาวตรงเนี้ย แบบกำหนดมาให้25แล้วก็ใส่25ตรงนี้ เขากำหนดมาให้45แล้วก็ใส่45ไป ตรงนี้ แบบกำหนดมาให้50ตรงนี้หายไปไหน ตรงนี้45นะ ตรงนี้25นะ หมายถูกไปซะ แล้วเข้าไป feature อีกหนึ่งครั้งเข้าไปที่ Extrude Both ให้เป็น Mid Plane ซะ นะครับ และตรง Type Feature เนี่ยนะ Trim Feature เนี่ยให้เราเลือกตรงเนี้ย เป็น5ซะ โทษทีเป็น3เป็น3ตรงนี้ก็เป็น3นะ ความกว้างตรงนี้เป็น50ได้รูปนี้มา ครับ คลิกที่เส้นนี้ เก็ตเข้าไปลาย ลากเส้นนี้มาหนึ่งเส้น คลิกซ้ายที ขวาทีก็ select ออกไปซะ หลังจากนั้นเสร็จให้เข้าไปที่ feature Extrude Both ซะ ให้ความหนาไป30นะครับตรงนี้30ก็ใส่เครื่องหมายถูกไปซะ เราจะได้รูปนี้มานะครับหลังจากนั้นเสร็จให้เราเข้าไปตรงเนี้ย นะ View Orientation เนี่ยนะคลิกเข้าไป ไปเลือกหน้าเอา หน้าตรงนี้นะ ตรงกลางนี่นะฟอนต์นี่นะ หลังจากนั้นเสร็จให้เราคลิกหน้าตรงนี้ไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วเข้าไปที่สเก็ต แล้วเข้าไปที่ลาย นะ เขียนคร่าวๆก่อน นะครับเขียนคร่าวๆลากลายมาคร่าวๆ ก่อนนะครับ พอประมาณ คลิกซ้ายที่ขวาที select ออก ทีนี้เราก็กำหนดขนาดให้มันตรงนี้ซะนะเข้าไป Smart Dimension ก็ให้ห่างกัน15นะแล้วก็ใส่15ไปซะ ส่วนตรงนี้ Dimension อยู่ Smart Dimension ส่วนตรงนี้ ให้ไป7 ผม7แล้วใส่7ไป ไม่ถูก ครับ ส่วนตรงนี้ R ก็ให้ R 5ให้ R 8ตรงนี้ห่างกัน15โอเค18ตรงนี้15โอเคถูก นะครับ ได้แล้ว นะ หลังจากนั้นเสร็จ ให้เราเข้าที่หมายถึงก่อน เข้าไปที่ feature เข้าไปExtruded หนึ่งครั้ง เลือกตรงเนี้ยเป็น30อันดับแรกเราต้องเข้าไปตรง Direction 1เนี่ยนะให้เลือกเป็น mid plane ไปก่อน ใส่ตรงนี้ไป50ส่วนตรงนี้3ถูกแล้วนะ30เอาไม่ถูกนี่เป็น 2.5 2.5 ไม่ถูกไปซะ เราก็จะได้งานตรงนี้มา ยาวไปโทษทีนะแก้ไขได้นะครับไป edit feature ซะ แก้ขนาดใหม่จาก50เป็น30นะ ตามแบบ เสร็จ นะ ถ้าจะให้สวยงามหน่อยนะก็ให้เราไป fillet มุมมันหน่อยนะ มุม fillet ไปสัก5นะมุมเป็นสัก5แล้วก็ fillet ตรงนี้ซะ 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 ตรงนี้ซะมามุมต่างนะแล้วหมายถูกไปซะ มันก็จะ fillet ให้เรา ให้ดูเรียบร้อย นี่หน่อยนะ นี่นิดนึง5เหมือนกันนะ นี่ซึ่งโค้ง นะ น่าเกลียดนะให้สวยๆเหมือนกันตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงนี้นะ ตรงนี้ เหลือ5โอเค หลังจากนั้นเสร็จเราก็เซฟไว้งานเสร็จแล้วนะ ง่ายๆนะงานนี้เป็น เซฟเก็บไว้ นะแล้วก็ส่งเป็นคลิปให้อาจารย์มาเนาะ โอเคเนาะ ใครเข้าใจไงก็ไลน์มาถามส่วนตัวได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ